นะเพราะฉะนั้นจะให้เห็นว่าวัดวิชุนเนี่ยนะครับ ความสำคัญก็คือเป็นที่ประดิษฐานพระบางมาก่อนนะครับมีพระธาตุหมากโมที่สร้างโดยพระมเหสีของพระเจ้าวิชุนราชนะเป็นชื่อที่มาของวัดนะโดยเอ่อนอกจากนั้นก็จะมีโบสถ์แบบไทยลื้อใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แล้วมีพระเจ้าองค์หลวงนะครับอาจารย์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่พระประธาน
เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในหลวงพระบาง
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกินบินมูครับรายการที่จะพาคุณไปกินไปบินและไปมูนะฮะไปบินในที่นี้ก็คือไปเที่ยวในเชิงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ครับกับเราสามคนนะฮะพี่ตุ๋ยครับอาจารย์หมื่นและผมก๊อฟนะครับที่จะพาคุณไปสัมผัสทั้งสามสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับกลับมาที่อาจารย์
ครับ
ถ้าจะไปไหว้จะไปบูชาอันนี้เรา จะมีวิธีหรือว่าจะต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง
โดยธรรมเนียมของของทางฝั่งนู้นเนาะแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใบสี
ฮะ บายสี
ครับ
นะใบสีหรือ
อืม
ทางบางคนก็อาจจะเรียกกรวยดอกไม้นะเป็นกรวยทรงคว่ำแล้วก็ประดับดอกดาวเรืองมีธูปมีเทียนต้องมีแน่นอนในการไหว้
ฮะ ฮะ ฮะ
อย่างหลวงพ่อโต เราจะเรียกหลวงพ่อโต
ครับ
แต่ทางนู้นก็จะเรียกพระเจ้าหลวง
ฮะ
<laughs> พระประธาน
ฮะ
ที่เนี่ยที่เนี่ยแปลกโดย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 ที่เราคุยกันส่วนใหญ่เวลาเข้าโบสถ์ไหว้พระประธาน
อืม
จะจะจะไม่ได้ขออะไรมากจะเน้นในเรื่องของความสงบสุขแต่ที่นี่เขาให้ขอ
ฮะ อืม
ขอยศขอตำแหน่งขอความยิ่งใหญ่
อืม
ขอในเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออเพราะว่าด้วยหนึ่งด้วยด้วยด้วย story ก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเป็นพระองค์ใหญ่แล้วก็เก่าแก่
อืม
อาจจะขอในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอายุวัฒนะอันนี้เรื่องยศตำแหน่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็จะโดดเด่นไปในเรื่องนั้น
ฮะ
ส่วน อีกสองที่ ที่ขาดไม่ได้
อืม
ในในวัดเนี่ยจะมีอยู่จุดหนึ่งที่จะมีพระแม่ธรณี
อ
หุ่นหุ่นสวยเลืยพระเพียวแล้วก็ทรงยืนด้วยนะครับ
ม
ไปทำพิธีแบบถ้าภาษาคริสต์เขาเรียกชำระบาปอ่ะ ขอขมากรรม
อืมขอเข้ามาครับ
อ่าต่อหน้าพระแม่ธรณีใช่ครับแล้วก็
อืม
ขอให้พระแม่ธรณีโปรดเป็นพยานในการอุทิศบุญและการสร้างบุญของลูกในครั้งนี้ในคลิปนี้ที่ลูกได้มา แล้วค่อยไปปิดท้ายด้วยพระธาตุบางโม
อืม อืม
พระธาตุบางโมก็จะขอเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ พญานาคเหมือนเดิมคล้ายๆพระธาตุดำอุทิศบุญให้พญานาคเพราะพระธาตุปากโมสร้างครอบหนองน้ำไว้
อืม อ๋อ
ครับ อย่าลืมนะครับว่าพุทธมาทีหลังผี
อืม ฮะ
อืม
พุทธมาทีหลังพญานาค
อืม
อะไรที่เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับผีทั้งทุกอย่างพุทธก็จะครอบไปหมด
เอ๊ะอาจารย์ผมถามนิดสิครับ
ครับ
ทำไมทางฝั่งนู้นเนี่ย
แล้วคนลุกทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมทำไมฝั่งนู้นเขาเขามีประเพณีแบบนี้เหมือนกันหมดเลยฮะ
อ่า
ตั้งแต่ธาตุดำแล้วที่เวียงจันทร์สร้างครอบทางออกพญานาค
ครับ อืมครับ
หน้าพระธาตุหมากโมนี่ก็เช่นเดียวกันเหรอฮะ
ครับผมเอาความเชื่อจะเป็นแบบนั้น
ครับครับ
อืม
คือคือวิถีในการในการปรับตัวหรือความเชื่อของทางทางทางฝั่งนู้นกับบ้านเราจะต่างกัน บ้านเราอ่ะจะเป็นวิถีแบบอารมณ์อร่วยถูกไหมฮะธรรมชาติของคนไทยอารมณ์อร่วย
ครับ
อืม
การที่พุทธมา บ้านเราเอาพุทธมา adapt กับผีให้
อืม
อ่า
กลืนกัน
เกินเลย
ใช่
แต่บ้านเขาเอาพุทธมาครอบผีหรือฆ่าผีหรือกลบผีไปเลย
อืม
อันนี้ยังยังเห็นภาพไม่ชัดนะแต่ลองเดี๋ยว
ฮะ
story อี พี ต่อไปที่พูดถึงถ้ำติ่งอันนี้จะชัด
อ่า ใช่ใช่
อืม
ใช่
สิ่งหนึ่งที่มองเห็น ชัดๆเลยนะครับในลาว
ครับ
ฮะ
ที่แปลกมากก็คือว่าวัฒนธรรมแบบไทยอะนะครับจะเป็นวัฒนธรรมอารมณ์อร่วยอย่างที่อาจารย์พูดพออาจารย์พูดปุ๊บเนี่ยผมนึกภาพออกเพราะว่าแต่เดิมเราเนี่ยนับถือผี
ใช่ อืม
ฮะ
ผีแล้วมาพราหมณ์
ฮะ
พราหมณ์
พราหมณ์แล้วมาพุทธ
พราหมณ์แล้วมาพุทธ
แต่ในลาว ผีพราหมณ์แทบไม่เห็นเลยฮะ
ใช่
พิธีกรรมแบบพราหมณ์แทบไม่เห็นเลยยกเว้นนางสังขารนางสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็มีนิดหน่อยเห็นไหมฮะแต่ไม่เห็นสุเหร่า
ฮะ อ๋อไม่มี
ไม่เห็นมัสยิด เชื่อไหมครับว่าที่นู่น
มัน ใช่ใช่
ไม่มีมัสยิดเลยนะฮะ
ไม่มี
อืม
ในลาวไม่มีมัสยิดเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยพอมานึกนักนึกนึกเรื่องพวกนี้พวกถึงนึกภาพออกว่าทำไมที่นู่นพอเป็นพุทธแล้วเขาพุทธแบบเด็ดขาดไม่มีผสมพราหมณ์บ้านเราทุกพิธีกรรมทุกพิธีกรรมไม่รู้ว่าพุทธหรือพราหมณ์
ใช่ ฮะ
เราบอกเรานับถือพุทธ
ฮะ
แต่เวลาทำพิธีอะไรก็แล้วแต่พระนั่งชยันโตอย่างเดียวพิธีกรรมเป็นเรื่องของพราหมณ์หมด
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ที่นู่นทุกเรื่องเป็นเรื่องของ
ฮะ พุทธอืมนะครับก็ทางนู้นก็น่าจะชัดเจนในเรื่องของ
พุทธหมดเลยครับ
ครับ
ของ ความเป็นพุทธมากกว่าทางบ้านเรานะครับอันนี้อาจารย์หมดยังในเรื่องในเรื่องของการไป
นะ
ก็ก็ก็ยังปิดพระธาตุหมากโม
มู
เดี๋ยว
อ่า
ยังไม่หมดยังไม่ปิด
ก่อนไปพระธาตุหมอโมผมนอกเรื่องนิดได้ไหมครับอาจารย์
อ่าเชิญนะ
เอาเรื่องธง
อ่าครับ
อืม
ธง บ้านเราอ่ะธงประจำศาสนาคือธงทำมา
ทำมาจาก
ธรรมจักร
จากสีเหลือง
พื้นเหลือง
ใช่
แล้วทั่วโลกเขาใช้ธงอะไรกันนะครับสากลเวลาคุณไปเขมรเวลาคุณไปตามงานพิธีอะไรต่างๆเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับเขาใช้ธงเจ็ดสีครับ
อืม
คุณอาจจะเห็นธงเจ็ดสี
ทั้งสี่
เวลาคุณไปทิเบต
อืม
คุณบอกวัชรยานโอ้ธงหลากสี
อ่า
อันนั้นคือธงศาสนาพุทธแล้วพุทธไทยเราไปทั่วโลกก็ไปบอกว่า พวกเนี้ย ตลกแปลก
ไม่ใช่
เราเปิดโลกทัศน์ออกนิดนึง
อืม
ผมเดี๋ยวจะหาผมพูดว่าเปิดกะลาไม่อะครับคือคือคือพุทธแต่ละที่เราไปเห็นเอ๊ะวัชรยานทำไมวัชรยานเป็นแบบนี้ทำไมพุทธแบบจีนเป็นแบบนี้พุทธแบบที่นี่เป็นอย่างนี้ขอโทษครับของเราไม่ใช่ศูนย์กลาง
อ่า อืม
ของศาสนาพุทธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธแบบไทยก็คือพุทธแบบไทย
อืม
แบบจีนแบบทิเบตก็คือคนละแบบกัน
ฮะ
แต่เรื่องธงประจำศาสนาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเราบอกว่าธงเราเกิดก่อนเราเป็นศูนย์กลางจักรวาลเราใช้ธง อันนั้นเราเรียกว่าพุทธแบบไทยได้แต่เราไปเห็นคนคนอื่นเขาไม่ใช้ธงเจ็ดสีแล้วเราบอกว่าอันนี้มันไม่ถูก
ฮะ อืม
มันไม่ใช่เพราะว่าสากลเขาตกลงกันแล้ว
มัน
ว่าธงพุทธศาสนาคือธงเจ็ดสี
มัน
นะผมเรียน
อืม
มัน
ไว้เป็นข้อนิดนึงเท่านั้นเองฮะ
มันเริ่ม มันเริ่มมาอย่างนี้ครับ
ฮะ
โดยโดยโดยสากลแล้วธงธงศาสนานี่คือธงสี คือธงสีมาแต่ไหนแต่ไร
อืม ฮะ
แต่ด้วย แนวแนวคำสอนในแบบไทย
อ่า
ไทยจะสอนแบบไม่ไม่ได้เหมือนที่อื่น
ต้องเรียกว่าพุทธแบบไทยนะครับแต่ไม่ใช่พุทธศูนย์กลางจักรวาลนะครับ
ใช่ต้องใช้คำว่าพุทธแบบไทย ใช่ไม่ใช่พุทธศูนย์กลาง
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นศาสนาแบบไทยต้องเข้าใจก่อนว่าไทยเอาอะไรมาก็ตามจะต้องปรับให้เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ครับ
ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม
ใช่
ครับอันนี้ชัดเจน
ธงก็เหมือนกัน ไทยไทยจะยึดยึดคำสอนใดคำสอนหนึ่งเพื่อเพื่อสื่อให้ทุกคนเห็นว่าธรรมจักรเนี่ย
กงล้อ
คือกงล้อ
อืม
กงล้อนี่คือศูนย์กลางก็เลยยกกงล้อขึ้นเป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลกว่าว่าไทยอ่ะผิด แต่เราเอามา adapt ให้เป็นของเรา
อืม
กับ อีกอย่างหนึ่ง พระไทยก็ไม่ได้เหมือนกับพระทั่วโลก
อืม
แต่แต่ในมุมกลับกันพระ
แต่คนไทยเรามองว่าพระทั่วโลก
ใช่ ไม่เหมือนเรา
แปลก
ใช่ซึ่งจริงๆดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนั้น
อ่า
อ่า
อ่ะพระทั่วโลกโกนคิ้วไหมไม่โกนนะ
อืมอืมอืม
นอกจากพระที่มาบวชจากไทยไปเท่านั้นพระสงฆ์ทั่วโลกที่บวชจากประเทศไทยถึงจะโกนคิ้วถ้าบวชที่ต่างประเทศจะไม่โกนคิ้ว
อืม ฮะ อืม
อ่าต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนเว้นแต่วัดไทยที่ไปอยู่ในสาขาตามต่างประเทศอันนั้นน่ะต้องบวชตามพิธีของเรา
ฮะ อืม
เออเนี่ยนี่นี่คือนี่คือที่มา
ฮะ
ทำไมธงเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่อย่างที่พี่ตุ๋ยบอกเราจะไปบอกว่าเขาเพี้ยนไม่ได้เพราะเขามีมาก่อนเขาเขาคือยึดยึดถือกรอบยึดถือรูปแบบมา
อ่า
สองพัน กว่าปีแบบนั้นอยู่แล้วใช่
ผมเจอบ่อยเจอบ่อยฮะ
ฮะ
คนชอบบอกว่าเออพวกนี้แปลกๆนะเป็นพุทธแบบแปลกๆแล้วถ้าเขามองเรามั่งอะครับ
ส สรุปเราเราแปลกหรือเขาแปลก
คือทุกที่มันเป็นไปตาม
มันใช่
ท้องถิ่นวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีท้องถิ่นนะครับ
nature อ่า ฮะ
แต่แต่ก็โอเคนะพี่พอพี่ตุ๋ยพูดอย่างนี้มาปุ๊บมันทำให้คนที่ไปเที่ยวเนี่ยคนไทยที่ไปเที่ยวให้คุณพึงรู้ว่าคุณไปประเทศไหนก็ตามที่มีที่มีพุทธนะนะถ้าคุณเห็นธงสามสีห้าสีเจ็ดสีเนี่ยให้คุณพึงรู้เลยว่าคุณกำลังจะเข้าเขตพุทธาวาสแล้ว
อืม
อย่าไปมองหาธรรมจักรนะ
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่า
ไม่มี
อืม
Thailand only ครับ
ครับ
ฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเกร็ดที่เพิ่มเติมมานะฮะเพิ่มความสนุกในการท่องเที่ยวของเราอันนี้น่าสนใจทีเดียวครับผมอ่ะในเรื่องส่วนในเรื่องของอาหารการกินไปถึงหลวงพระบางทั้งทีแล้วนะฮะเราก็แนะนำไปหลายอย่างเลยนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ
ครับ
ตำหลวงพระบาง
อืมครับ
ที่มีในหลวงพระบางจริงๆ
ครับ
ปกติเราจะได้ยินชื่อแบบนี้เนี่ยอย่างอ่ากล้วยแขก
ครับ
ในในอินเดียก็ไม่ได้มีกล้วยแขกแต่นี่พอเราได้ยินชื่อว่าตำหลวงพระบางที่นี่เนี่ย
อืม
โอ้ยของจริงเลยตำหลวงพระบาง
ธรรมดา
และมีจริงๆด้วยนะฮะ
ไอ้ชื่อแปลกๆเนี่ยบ้านเราเยอะนะคุณก๊อฟโทษทีก่อนเดี๋ยวเข้าไป ไอ้กล้วยแขกเนี่ยไปหากินที่อินเดียไม่ได้
ใช่ไม่มี
ใช่ไหมพี่ตุ๋ย
ไอ้ไอ้โรตีเลยนะที่คุณใส่นมใส่น้ำตาลคุณไปหาอินเดียคุณก็ไม่เจอ
เออ ไม่
Thailand only
ใช่ก็ถึงบอกไงลอดช่องสิงคโปร์ไปถึงสิงคโปร์ไปเดินหาก็ไม่มี
ไม่มีคุณต้องไปเยาวราชหน้าโรงหนังสิงคโปร์ต้นตำรับ
ใช่ โอ้เนี่ยนะฮะแต่ว่านี่แหละที่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้เจ้าตำหลวงพระบางเนี่ยมีที่หลวงพระบางจริงๆแล้วต้นกำเนิดอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ร้านที่อร่อยเนี่ย
มีมีจริง
จริงๆอ่ะเขาก็มีทุกร้านแต่ร้านที่คนไทยไปหรือว่าใครไปแล้วนิยมที่ไปกินกันเนี่ยนั่นก็ชื่อร้านเจ๊ติ๋ง
รอคิวไหวไหมอ่ะ
ร้านเจ๊ติ๋งเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะปิดสองวันแล้วเจ๊ติ๋งจะไม่ค่อยบอกนะคุณผู้ชม ว่าจะปิดวันไหน
อยากปิดก็ปิด
ใช่แต่เดือนนึงก็จะปิดสองวันอ่าก็ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันแต่ก็ส่วนมากไปก็คงก็ได้ทานนะฮะในส่วนของตำหลวงพระบางเนี่ย มันจะแตกต่างจากตำไทย
อืมอ่าอย่างนั้นพี่
อ่าก็คือว่าตำหลวงพระบางเนี่ยมันจะเป็นมะละกอที่ ถูกฝานเป็นแผ่นๆอ่าบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นตำตำไทยเนี่ยเขา
อืม ครับ
ซอย
ตำอ่าเขาก็จะสับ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 แล้วก็ฝาน
อ่า
อ่าฮะ
แต่ตำหลวงพระบางเนี่ยเขาจะฝานเป็นแผ่นบางๆนะครับ
อ่าฮะครับ
แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยก็คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยนะฮะรสชาติก็ คล้ายกันนะฮะรสชาติจะแบบว่าค่อนข้างมีเปรี้ยวหวาน เผ็ดมาแล้วแต่คนชอบเลยแต่เจ๊ติ๋งบอกเลยว่าแกยืนหนึ่งเรื่องตำหลวงพระบางอันนี้ก็
อืม
ฝากไว้สำหรับใครที่จะไปชิมไปหาของอร่อยกินที่หลวงพระบาง
คือ คุณก๊อฟเสริมนิดครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่ร้านเจ๊ติ๋มถ้าเทศกาลไม่ต้องไปทานนะครับ
ฮะ
คิวคุณก็จองไม่ทัน
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วจะไปอย่างนี้ฮะเวลาผมไปเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะแทบไปกินกันไม่ได้อะ
อืม
ครับ
แต่วันสุดท้ายเนี่ยลูกค้าจะกลับเนี่ยเราแนะนำว่าอย่าไปกินที่ร้านเรากินไม่ทัน
ฮะ
นะฮะหรือถ้ามีเวลาจริงๆก็ไปนั่งกินเพราะว่าเราเราต้องเที่ยวทัวร์ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าอยากกินเนี่ยมานั่งกินหน้าโรงแรม
อืม
ให้เขาสั่งออเดอร์ฮะสั่งออเดอร์เพราะเขาทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็เพียงแต่บอกเขาว่าเราจะเอาตอนห้าโมงเย็นนะหกโมงเย็นนะเขาจะได้มีเวลาเตรียมให้เรา
อ่า อืม
แล้วแม้กระทั่งถึงขั้นทุกวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยสั่งกลับบ้าน
อ๋อ
เขามีแพ็คแยกน้ำใส่ใส่ใส่แพ็คเรียบร้อยเพื่อ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ขึ้นเครื่อง
Delivery
อันนี้เยอะมากนะเยอะมากคน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
สั่งกลับบ้านเยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้าไปหลวงพระบางก็ต้องตำหลวงพระบาง
ตามหลวงพระบางนะครับต้องไปโดน
ต้องไปโดนตำแต่สำหรับผมนะ
อ่า
ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องร้าน สำหรับผมเลยนะส่วนตัวนะความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าอ่าอ่า ใช่
ร้านไหนแม่ค้าสวยร้านนั้นอร่อย
อ่า
สำหรับผม
อ่าใช่ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเป้าหมาย
แล้วโทษนะร้านค้าที่ฝั่งลาวนะ
นะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่ค้าสวยแสดงว่าร้านค้าเขาอร่อยทุกร้าน
อืม ใช่ อ่า
อืม
แล้วแล้วตำหลวงพระบางเนี่ยนะฮะได้ข่าวมาว่า ผมผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงๆของเจ๊ติ๋งเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเจ๊ติ๋งเนี่ยอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
คุณผู้ชมถ้าไปนะช่วยผมดูด้วยนะฮะว่าเจ๊ติ๋งตัวจริงเนี่ยแก่หรือยังแต่ข่าวเขาล่ำลือกันว่ายังไม่แก่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกินบินมูนะฮะเวลาหมดแล้วฮะสำหรับ อี พี นี้ น่าจะสนุกสนานพบกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการท่องเที่ยวกันพอสมควรเลยทีเดียวครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรเรายังอยู่กันที่หลวงพระบางเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจจริงๆเลยนะครับอย่าลืมนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลของเรามีประโยชน์ก็แชร์กันไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราไปก่อนสวัสดีครับ